นี่ยาหยี ลูกไม่ต้องไปทำงานก็ได้อยู่บ้าน อยู่ดูแลธุรกิจของครอบครัวเรา
หนูไม่เอาพ่อ หนูจะตั้งใจทำงาน
อย่าโหมงานหนักนะลูกพ่อเป็นห่วง ยาหยี
เฮ้ย ขนมบริษัทแจกฟรีว่ะ ประหยัดไปต้องหลายบาทเลย
สวัสดีค่ะหัวหน้า ฉันเป็นพนักงานฝึกงานค่ะ ชื่อยาหยี
ต่อไปเนี่ยผมเป็นหัวหน้าคุณแล้ว ในแผนกเนี่ยผมเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนงานคุณแล้วกัน ไหนๆวันนี้ก็คุณมาทำงานวันแรกอะ
ค่ะ จะให้หยีทำอะไรคะ
งั้นก่อนอื่นเลี้ยงน้ำผลไม้เพื่อนร่วมงานก่อนแล้วกัน
เพื่อนร่วมงานเหรอคะ
ใช่เพื่อนร่วมงาน เธอต้องใจกว้างรู้ไหมเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่าไปคิดมาก ไม่งั้นเธอจะอยู่บริษัทเนี่ยยากนะ
อืม หัวหน้านี่สอนดีจริงๆเลยนะคะ
คุณยาหยีคะ อยู่ไหมคะ น้ำมาส่งแล้วค่ะ
อ่ะทางนี้ค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดก็สองหมื่นสี่พันบาทค่ะ ลองเช็คจากสลิปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะยาหยีเพื่อนร่วมงานในความหมายของเธอคือทั้งบริษัทเนี่ยนะ
มันไม่ถูกตรงไหนเหรอคะ เพื่อนในบริษัททั้งหมดอะก็มีโอกาสเป็นเพื่อนร่วมงานของหยีไม่ใช่เหรอคะ
แต่นี่มันสองหมื่นสี่พันเลยนะ
ก็หัวหน้าบอกให้หยีใจกว้างไม่ใช่เหรอคะ เรื่องแค่เนี้ยนิดเดียว
โอ้ย จะให้วางตรงไหนอะคะ
อุ้ย วางข้างในได้เลยค่ะ หัวหน้าคะ นี่เราไปหาลูกค้าทำไมต้องนั่งรถเมล์ด้วยเหรอคะ
เรื่องแค่นี้เธอก็ไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้อะไรเหรอคะหัวหน้า
มาเดี๋ยวฉันสอนปกติแล้วเราไปหาลูกค้าเราจะได้ค่าน้ำมันต่อรอบห้าร้อยบาท
แล้วไงคะ
นี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอถ้าเรานั่งรถเมล์เราจะเหลือเงินทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อ เข้าใจละ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทก็เป็นสวัสดิการที่บริษัทให้เราไง
เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ว่าฉันมีวิธีที่ดีกว่านะ
นี่เธอพาฉันมาเช่ารถเหรอแพงกว่านั่งรถเมล์อีกนะ
พอดีเป็นธุรกิจของที่บ้านอะเลือกได้เลยนะชอบคันไหนแถมน้ำมันให้ด้วย
โหธุรกิจที่บ้านเหรอมีเป็นหมื่นๆคันเลยอะ
เป็นธุรกิจเล็กๆของคุณนาฉันเองอะ
เธอนี่เยี่ยมจริงๆแค่นี้เราก็มีสวัสดิการมากขึ้นละ
เห็นไหมล่ะวิธีที่ฉันบอกเยี่ยมที่สุดแล้ว
นี่ใกล้จะปีใหม่ละต้องหาของขวัญให้ลูกค้าอีกไม่รู้จะซื้ออะไรให้ลูกค้าเลย
หัวหน้าฉันรู้แล้วว่าจะเอาอะไรให้ลูกค้าดี
แต่งบบริษัทเราอ่ะมีไม่เยอะนะ
ขนมพวกนี้เลยหนูกินบ่อยมาก
อ้าวนี่มันขนมร้านดังมิชลินสตาร์สามดาวเนี่ย มันแพงไปไหมอ่ะใครจะไปซื้อให้ลูกค้าไหว
เอาเนี้ยแหละให้ลูกค้าดีที่สุดแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อน้าหนูเป็นเจ้าของร้านนะคะเนี่ยเอามาให้หนูกินทุกวันเลย
อย่างนี้ก็เข้าทางเลยดิ
ถ้าหัวหน้าอยากกินอ่ะก็บอกหยีได้นะคะเดี๋ยวหยีเอามาเพิ่มให้เยอะๆเลย
เฮ้ย มันฟรีใช่ปะ
ฟรีค่ะหัวหน้าแล้วก็สวัสดิการของบริษัทอ่ะหัวหน้าก็
รับเต็มเต็มเธอเนี่ยเก่งขึ้นมาจริงๆนะถือว่าฉันเนี่ยสอนเธอได้ดีจริง
ใช่แล้วค่ะหัวหน้าหัวหน้าหนูเนี่ยสุดยอดจริง
เงินเดือนเพิ่งจะออก ต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถ ไหนจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่อีก เหลือเงินเดือนแค่หลักร้อยเอง
ๆมันก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนแหละ
เดี๋ยวนะเงินเดือนเนี่ยต้องแบ่งให้พ่อแม่ด้วยเหรอคะ
ยาหยีเธอไม่รู้เหรอแบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกกตัญญู
สงสัยต้องแบ่งเงินให้พ่อแม่บ้างแล้วแหละ
นี่เธอไม่เคยโอนเงินให้พ่อแม่เลยเหรอ
พ่อคะเงินเดือนหนูออกหมื่นแปดหนูโอนให้พ่อหมื่นเจ็ดแค่นี้แล้วก็เป็นลูกกตัญญูแหละ
ฮะ เหลือใช้แค่พันหนึ่งเนี่ยนะ
ยาหยียาหยีอยู่ไหนยาหยี
เดี๋ยวก่อนค่ะท่านประธานท่านประธานจะไปไหน
ท่านประธานมา
อะไรนะท่านประธานมา
ยาหยีเงินที่ลูกโอนมาให้พ่อน่ะมันมากเกินไป เดี๋ยวพ่อจะโอนคืนให้นะ
พ่อไม่เป็นไรหรอกหนูยังเหลือใช้ตั้งพันหนึ่งคนอื่นเหลือแค่หลักร้อยเอง
โหย เหลือเยอะกว่าฉันอีก
ไม่ได้ไม่ได้ พ่อจะให้ลูกลำบากได้ยังไง เงินเดือนลูกแค่หมื่นแปดแต่โอนให้พ่อหมื่นเจ็ดไม่ได้เอาคืนไป
ท่านประธานคะ เรามีสัญญาที่ต้องเซ็นนะคะ มูลค่าตั้งสองพันล้านบาท
ฮะสองพันล้าน
อืม เรื่องแค่นี้ต้องให้ฉันดูแล เธอก็เซ็นเซ็นแทนไปเลยสิ เดี๋ยวพ่อจะโอนเงินให้ลูกคืนนะ
เดี๋ยวนะพ่อโอนมาทำไมตั้งสิบเจ็ดล้านเนี่ย
ฮะสิบเจ็ดล้าน นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ฉันสอนใครอยู่เนี่ย
ก็ก็ลูกท่านประธานไงล่ะคะ
นี่ฉันเหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำชี้โพงให้กระรอก ฉันไม่สิทธิ์อะไรเนี่ย
แต่วันนี้ฉันมองโลกเปลี่ยนไป ก็เพราะว่าเจอคนที่ดีอย่างเธอ คนอย่างเธอต้องมาเจอกับฉันที่เป็นประธานบริษัท วันวันๆฉันทำแต่งานก็อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน ก็เพราะว่าใจมันบอก
อยู่ไหนล่ะซีอีโอคนใหม่ ยังมาไม่ถึงก็เดือดร้อนพวกเราทำโอทีจัดงานต้อนรับเลยนะ
นางอ่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของประธานใหญ่ ว่าที่ประธานบริษัทในอนาคต ไม่ระวังคำพูดด้วยล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยขอโทษนะครับ ขอทางหน่อยครับ รอก่อนครับ ชั้นยี่สิบเอ็ดครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย นี่คนอะไรเนี่ย ไม่มีน้ำใจเลย
ซี อี โอ คนใหม่เข้ามาทำงานวันแรก ก็โดนนายใช้กดลิฟต์ซะละสนุกฉันว่าอนาคตนายอ่ะเจริญ
ฮะ ซี อี โอ เหรอครับ
โอ้ยยังดี เกือบสายแล้วเนี่ย
มาสายหนึ่งวิหักเงิน
ฮะ
นี่เธอรู้ปะว่า ซี อี โอ คนใหม่
เวลางานคุยเรื่องส่วนตัว หักเงิน บริเวณสำนักงานไม่อนุญาตให้ทานอาหาร หักเงิน
นางมารแบบนี้เนี่ย ขอให้เทวดาปรับนางสักทีเถอะ
นายคนนั้นอะ มานี่หน่อยค่ะ เอกสารนี้ต้องส่งพรุ่งนี้เช้า วันนี้ช่วยทำโอทีหน่อยนะคะ
ฮะ แต่วันนี้วันเกิดแม่ผม ผมขอเวลา
ไม่ได้ค่ะ
ขอโทษนะครับแม่ เจ้านายอยู่ๆก็ให้ใช้ทำโอทีอ่ะ ใช้เลยไปงานวันเกิดแม่ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ฉลองวันเกิดคนเดียวก็ได้จ้ะ ลูกดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่าทำงานหนักเกินไปล่ะ
เวลางานคุยโทรศัพท์ที่ไม่เกี่ยวกับงาน หักเงิน
เออคือว่า
เรื่องปกติ วันก่อนอะนะโทรศัพท์ผมดังในที่ประชุมอะเขาอะหักเงินผมตั้งหนึ่งอาทิตย์พวกนั้นนะนะถึงตั้งฉายาให้นางว่าเจ้าแม่หักเงิน
นี่คุณไปซื้อส้มตำให้ฉันหน่อยสิ ขอแบบแซ่บๆนัวๆนะ ฉันหิว เดี๋ยวมีประชุมกับลูกค้าต่อ ไปซื้อแถวสยามก็ได้นะ สาขาใหญ่ ถ้าไม่อร่อยฉันไม่กิน
ผมเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ เอ้า ไปได้แล้วสิคะมัวทำอะไรอยู่อ๋อไปเบิกเงินที่ฝ่ายบัญชีได้เลยนะคะ
คือว่าคุณยาหยีมีประชุมกับลูกค้าต่อ แต่ว่ากินอาหารรสจัดแบบนี้แล้ว
เอ้ย คุณพอจะมีลูกอมไหมคะ
ไม่มีครับ แต่ว่าผมมีอันนี้ ซอสเค็มแต่ดี ช่วยให้กลิ่นปากสดชื่นครับ ตอนนี้เขามีจัดกิจกรรมครบรอบ สี่สิบ ปี ซอสเค็มแต่ดีทวีโชค ลุ้นรับรางวัลมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท เพียงแค่ซื้อยาสีฟันซอฟรุ่นที่มีสติกเกอร์แปะอยู่หน้ากล่อง ก็สามารถลุ้นรับรางวัล เช่นสร้อยคอทองคำ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟาซิโอ และรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Seal Dynamic ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เออคุณยาหยีเพิ่งทิ้งนะครับเราต้องสแกนสติกเกอร์หน้ากล่องและกรอกข้อมูลก่อนนะครับเราถึงจะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลและเราต้องเก็บกล่องยาสีฟันที่มีสติกเกอร์ไว้เป็นหลักฐานถ้าหากว่าได้รับรางวัลนะครับ
คุณไปซื้อที่ไหนมาเหรอคะ
ผมแวะซื้อตอนที่ผมไปซื้อส้มตำอะครับซอสสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะแต่คุณใช้เวลางานแบบเนี้ยไปซื้อของแปรงฟันลุ้นโชคอืมอย่างนี้ฉันขอหักเงินนะคะหักเงินนะคะนะคะหักเงินนะคะนะคะ
หักเงินหักเงินหักเงิน คุณก็รู้จักแต่คำว่าหักเงินอะ ตั้งแต่คุณเข้ามาทำงานในบริษัทอะคุณรู้ไหมว่าบริษัทมันตึงเครียดแค่ไหนอะและคุณรู้ป่ะพนักงานเงินเดือนแบบพวกเราเนี่ยไม่ได้มีพ่อแม่รวยๆแบบคุณนะ ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมขอลาออก
ได้ค่ะเชิญเลยเดี๋ยวฉันจะให้พนักงานฝ่ายบุคคลเนี่ยซื้อยาสีฟันซอฟเป็นลังให้คุณเป็นค่าชดเชยแล้วกันนะคะ
นางมารร้าย แต่ ไม่คิดเลยพอซองที่นางซื้อให้ทำให้เราแลกสร้อยคอทองคำได้ตั้งหลายสลึงเนี่ย ชีวิตจะกำลังจะพลิกแล้ว ใครอ่ะทำไมนอนอยู่ตรงเนี้ย คุณครับ คุณ คุณ เฮ้ย ค่าอะไรบ้างเนี่ยทำไมแพงเนี่ย ถ้าไม่ใช่ทองคำที่ได้จากซองนี่จ่ายไม่ไหวแน่เลย ตอนคุณตื่นคุณก็ทรมานผมนี่คุณหลับคุณยังใช้เงินผมอีกเหรอรอบนี้เนี่ยผมจะเอาคืนคุณให้เข้าเนื้อเลย อุ๊ย ใจ
คุณเป็นใครเหรอคะ
ฮะ
เออดูจากผลตรวจเนี่ยคนไข้น่าจะสูญเสียความทรงจำครับ
อะไรนะสูญเสียความทรงจำเหรอครับ
ใช่ครับคนไข้จำอะไรไม่ได้เลยครับ
แล้วตังค์ที่ฉันจ่ายให้นางไปทำไงอะ ไม่ได้เงินผมจะเสียไปกับนางมารคนนี้อีกไม่ได้ ตามผมมาครับ
เออ คุณจะพาฉันไปไหนคะ
กลับบริษัทคุณไงครับ
เออฉันไม่รู้จักคุณนะคะทำไมฉันต้องไปกับคุณด้วยอะ
ก็ เพราะว่า ผมเป็นแฟนคุณไงครับ